All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นแนวทางให้แก่ผู้ชมในด้านการใช้จ่ายโปรดรับชมเพื่อความเพลิดเพลิน
สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง
ชิมชิม
ชิมชิมค่
วันนี้นะคะพ
ครับ
ะ
วกเราอยู่ที่ตลาดดิวันรัชดาค่ะ แล้วก็เราพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าในตลาดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ด้วยงบ 500 บาทนะคะ ไปดูกันเลย
เราถึงหน้าตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้จะแบ่งเป็น2โซนนะ โซนซ้ายก็คือฝั่งอาหาร แต่ว่าโซนขวาคือพวกเสื้อผ้า เครื่องประดับอะไรอย่างนี้
คือตลาดนี้ของที่แบบว่าเป็นของกินเล่นจะน้อยมาก แต่ว่าของที่เป็นร้านอาหารอะร้านอาหารจะเยอะมากแล้วก็ใหญ่มาก
น่าจะเป็นเพราะวันนี้ฝนมันตกด้วยแหละ
ไม่แน่ใจใช่แต่ว่าเรามาวันที่ฝนมันตก แค่รู้บรรยากาศรอบ
แต่สังเกตปะแคชเชียร์ที่เนี่ยเก่งนะเว้ย
ๆใช่แต่ว่าร้านอาหาร
เพราะว่าพูดภาษาจีนได้ด้วย
แต่ร้านอาหารเขาเรียกลูกค้าเก่งนะ แต่เราอยากมาของกินเล่นไง
เห็นมีร้านหนึ่งบอกว่าให้กินฟรี ถ้าไม่อร่อยกินฟรี
ใช่บอกว่าไม่อร่อยทานฟรี
ที่ตลาดเนี้ยมีโซนที่ให้ไว้นั่งเล่นด้วย และนี่ก็คือจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของที่นี่ครับ ก็คือเป็น เทวรูปครูกายแก้วที่เคยมี ข่าวที่ออกกันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งทีแรกจะไม่ได้อยู่ที่นี่จะเป็นอยู่ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนมาก่อน น่าจะเป็นที่หน้าโรงแรมแถวๆนี้แหละครับ แล้วเขาก็โดนย้ายมาที่นี่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาซื้อปลาหมึกกันนะคะ ร้านแรก ดูกันเลย
เราซื้ออันนี้5ไม้ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อกับคางปลาหมึกไม้ละ20 บาท เราจะเอาอันนี้ไหม
นั่นนี่เอาไหมแบมเอาไหม
เราจะเอาไหมแบมกินไหมกินเนื้อปะ
แบมกินอะไรอ่ะ แบมกินอะไร
แบบ
แบมกินปลาหมึกไม่เป็นเหรอ โอเคงั้นเราเอาแค่นี้
โอเค
เพื่อนๆกินไม่เป็น
อะไรอ่ะ
อยากกินหางปลา ใช่ปะ
ตอนนี้นะคะเรากลับมาเอาปลาหมึกที่เราสั่งไว้นะคะ
ดูนี่ดิ
นี่อันนี้ที่ซูชิร้านเมื่อกี้ที่เราไปซื้อมา
ได้มาแล้วไข่ปลาหมึก เราจะไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ
อยากกิน
กินอะไรดีกินน้ำ
ได้อยาก
น้ำซื้อน้ำ นี่ร้านข้างๆเลย
กินอะไร กินอะไรลงความคิดเห็นเร็ว
เอ่อ
มีมะพร้าวแตงโมสตรอเบอรี่
มีทุเรียนไหม
ทุเรียนปั่น
<laughs> ทุเรียนไหม
กล้วยปั่นทุเรียนสตรอเบอรี่น่าสนใจนะ
แตงโมอ่ะเออ
แตงโมเหรอ
แตงโมปั่นแก้วหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้น้ำแล้วแล้วก็มาต่อที่ร้านบาร์บีคิวนะคะมันเป็นร้านอยู่ข้างๆกันเลยอันเนี้ยเนี่ย น้ำแก้วละ60 บาท
30 บาทหมดเลย
Thank you ของเราเท่าไหร่นะ90 บาท
90 บาท
อร่อย
เป็นไง
ก็หวานอ่ะ
อ้าว
หวานแตงโม
กินน้ำอะไรนะ
แตงโม
หวาน
เออหวานแตงโม
อร่อยไหม ฟินอะ
ได้มาแล้วค่ะอันนี้3ไม้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันนะคะ เรากินโรตีไหมของหวานสุดท้ายเออเนาะ
เอาดิเอา นี่ ถึงแล้ว
อะไร
คือตอนนี้เกิดปัญหาเลือกเมนูไม่ถูก
โรแมนติก
ในใจอยากกินนูเทลล่ากับไข่ชีส
เออ เอาอะไรอ่ะ
เป็ด
มึงเอาอะไรดีเอา ไข่ชีสหรือว่า
เอาอะไร
มีใครไม่กินชีสปะ เจกินชีสไหม
กิน
เอาไข่ชีสไหม
ได้
เอาโรตีไข่ชีสแผ่นหนึ่ง
นี่เราได้เมนูแล้วนะคะเป็นอันนี้
เรากำลังรอโรตีอยู่นะคะ รอประมาณกี่นาทีคะ ประมาณ3 นาที รอ3 นาทีค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมาเอานะคะ อันนี้เราก็จะมาซื้อน้ำเพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นคนละร้านกับเมื่อกี้ อันนี้ก็จะมีพวกนี้
นี่เป็นพวกนม เอาอะไร นมหมี แก้วละเท่าไหร่
50 บาท เราสั่งนมหมีนะคะแต่เป็นธรรมดาตอนแรกจะสั่งมอแต่ว่าหมด
ว่าชาวต่างชาติ
ก็เลยสั่งธรรมดาแบบปั่นมาแก้วละ50
60 บาทอ่ะคือได้แตงโมลูกหนึ่ง
เออ
เกิน
คุยอะไรกัน
เปล่าไม่
อันนี้กล้องสองหรือเปล่า
วอกวีค่ะวอกวี
แต่เราไปนั่งรอกันนะคะ อันนี้ลืมบอกร้านน้ำที่เรามาซื้ออยู่ข้างๆร้านโรตีที่เราสั่งไว้ นี่ร้านใกล้กันมาก
ได้อะไรมา
นี่ได้นี่ ดูเดี๋ยวเราจะกินให้ดู อันนี้คือโรตี ข้างบนเป็นคาราเมล ข้างบนมันหวาน
อร่อย ตอนนี้งบเราเหลือ 65 บาทนะคะ
อันนี้เราโรตียัง
รวมแล้วตามรายการนี้
เหลือ65 บาท
15 บาท
เราได้หลายอย่างมาก
ต้องบอกว่าแม่ค้าหรือพ่อค้าที่เนี่ยพูดได้หลายภาษามากนะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็อังกฤษด้วย เพราะว่าเห็นเขาแบบว่า speak
แต่ถ้าใครไม่ชอบกินหวานอ่ะ
Chinese แบบว่า
สั่งหวาน25เราโอเค
อร่อย เพราะมันมีคาราเมลด้วยไงคาราเมลมันหวาน
อยากพูดอ่ะ
นี่
อันนี้เราได้โรตีมาแล้วเนี่ย บ้านเราจะไปนั่งกินกัน
เป็นไงรสชาติ
อืม <laughs> ดูดเพลินเลย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยกว่าน้ำแตงโม
เอ้า
คนละแบบนี้มันผลไม้
อืม
แต่นี้มันหวานหวานน้ำเชื่อม
อันนี้เราจะมาชิมไข่ปลาหมึกนะคะ อืม อืม อร่อย อร่อย ก็เอาวาซาบิใส่ในนี้
แต่หนูว่ามันทำมาจาก
แต่วาซาบิ
แป้ง จะกินอันเนี้ย
อร่อยอันเนี้ย
เออคุ้มแล้ว
แม่อ่ะ
คุ้มแล้ว ของอันวะ
อันนี้นะคะ เป็นซูชินะที่เราซื้อมา เราจะมาลองชิมกัน อืม
เป็นไง
อร่อย
ไป
มากินกินกิน
อืม นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
เราจะมาลองกินอันนี้กันนะคะ เป็นอย่างสุดท้ายที่เราซื้อมา นี่ อันนี้หมูหรือไก่ หมู ลองกินหมูกัน อืม อืม
อะไรไก่หรือเปล่า
อืม
ไก่ ไก่
กูว่าไก่แต่ออกมาไม่ชิ้นใหญ่เหมือนหมู
เนี่ย
มันอาจจะแบบว่า ข้างนอกแข็งๆนิดนึงเพราะมันอาจจะโดนลมแต่อร่อยอยู่ค่ะ
อันนี้อะไรอันนี้หมู อืม
อืมอร่อย อร่อย มันนิ่มๆมือเรานะ อืมอร่อยเลยค่ะ
แต่เนื้อไม่แข็งอ่ะเนื้อมันนุ่มๆ
อืม มันไม่แข็งเลย อันนี้ไม้ละ30 บาท เราจะมากินเบคอนอย่างสุดท้ายกันนะคะ
น่ะ
อืมอืมไม่ค่อยอร่อย อืม ของกินมันคือของ อร่อยมาก กินเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเดินโซนเสื้อผ้ากันต่อเผื่อว่าจะมีอะไรน่าซื้อลองไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่โซนเสื้อผ้าแล้ว
ก็คือมีเสื้อผ้าแบบเยอะเยอะมากนะ
ใช่มีหลากหลายด้วยนะมีแบบ
หลากหลายราคาด้วย
แต่ว่าพวกที่เยอะที่สุดจะเป็นกางเกงช้าง
ทำเล็บก็มี ทำเล็บก็มี เจอสองร้านแหละ
เออ
คือ ตลาดดีวันนะมีทุกอย่างจริงๆแบบร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า
ใช่แต่ว่าร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะแต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่เป็นขวดเล็กๆด้วยความ
เยอะมาก ใช่ แล้วแบบว่าแถวเนี้ยที่เขามากันอะแบบ มันจะมีพวกทัวร์จีนมาเยอะแบบทัวร์ต่างชาติ
ใช่ เมื่อกี้เราก็เจอนะถั่ว
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูปึ้ง ไม่ขึ้น
หรือเพราะที่มันมีแอลกอฮอล์ขายมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตลาดกลางคืนไงใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะส่วนหนึ่ง
แต่ว่าร้านอาหารเยอะมากจริงแบบมีหลายร้านมากแต่ของกินเล่นมีน้อยนะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย
อืม
นี่ขนาดฝนตกร้านยังเปิดเยอะ
ใช่ใช่แต่ฝนตกเนี่ย ร้านมันปิดเยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่ว่าจะต่อขนตาทำเล็บทำผม
กระเป๋าก็มี
มาที่นี่ครบจบ
นี่ค่ะวันนี้ฝนตกเนี่ยไม่รู้ว่าปกติตัวนี้มันมีหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ฝนมันตกหนักแล้วแบบไม่เห็นมีร้านอะไรเปิดเลย
ค่ะวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็อิ่มกันเกือบทุกคนแหละ ก็วันนี้เราใช้งบไป ประมาณ 435 บาท
35 บาท
เหลือ 65 บาทนะคะ ค่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ติดตามเราด้วย บ๊ายบาย
แล้วก็จะมาดูนะคะว่าแต่ละอย่างที่เราซื้อไปจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่าก็ร้านแรกนะคะจะเป็นไข่ปลาหมึกนะคะเราซื้อไป5ไม้ก็ประมาณ50 บาทแล้วก็รู้สึกว่าตัวน้ำจิ้มอร่อยค่ะแต่ว่าตัวไข่ปลาหมึกจะแห้งๆไปนิดนึงร้านที่2เราซื้อน้ำแตงโมปั่น ก็อันนี้อยู่ที่ประมาณ 50-70 บาทราคาน้ำที่ร้านนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวแตงโมจะมีความหวานนิดเดียวแต่ว่าที่เหลือจะเป็นความหวานน้ำเชื่อมอันนี้ไม่ค่อยโอเคค่ะ แล้วก็ร้านที่3จะเป็นซูชิชิ้นละ10 บาทแล้วก็จะมีบางชิ้นชิ้นละ
15 ถึง 20
15-20 แต่อันเนี้ยอร่อยค่ะโอเคเลยราคาคุ้มค่าเพราะว่าตัวข้าวดีแล้วก็หน้าซูชิอร่อยดีค่ะร้านที่4จะเป็นบาร์บีคิวมาละ30ค่ะมีเนื้อไส้กรอกหมูไก่
เบคอน
อันนี้ใช่อันนี้ตัวซอสดีแล้วก็แต่ว่าเนื้อหมูจะมีความเหนียวๆหน่อยแต่ว่าทุกอย่างรวมอร่อยดีค่ะ
แล้วก็มีที่โรตีชีสนะครับ ก็นิ่มชีสมากครับ แล้วก็หอมเนย ในราคา 90 บาทครับ และยังมี
นมหมีปั่น
น้ำที่เป็นนมหมีปั่น
ใช่
มีความหวานให้เลือกได้หลายระดับด้วยราคาแค่ประมาณ 45-50 บาท ก็ เป็นตัวเลือกที่ดี
ก็น่าจะประมาณนี้ ใช่ แต่ถ้าให้ร้านแนะนำนะ ก็คือน่าจะเป็นร้านซูชิ เพราะว่าราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็ถูกมาก
ชิ้นใหญ่ด้วย
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าทั้งหมดที่พูดมาก็คือตัวเลือกถ้าจะมาหาของกินที่เป็นของกินเล่นไม่แนะนำเพราะว่ามันมีร้านตัวเลือกที่น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารที่หาที่นั่งกินข้าวอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
น้อย
แต่ว่าได้มาอย่างละนิดเดียวอย่างละนิดอย่างละหน่อยน้ำก็ได้มาแค่แก้วเดียว
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
I can show you my love, here it is. Don't be silly again.